สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านกระทิงนะครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังไปที่แหลมกระทิง แหลมกระทิงนี่ทางไปอยู่ที่หาดราไวย์นะครับผม ก็เราจะเห็นว่าเอ่อเมื่อกี้เราผ่านตรงนี้มาครับ ก็คือเป็นโรงแรมที่จะเป็นทางเข้าเข้ามายังแหลมกระทิง ก็การเดินทางไปแหลมกระทิงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แล้วแต่คนครับผม น้ำขวดหนึ่งนี่ไม่พอนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาประมาณช่วง สิบ โมง ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศดีมาก หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปพายซับกันที่กะตะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่น่าจะเล่นซับมาก เพราะว่ามันไม่มีคลื่นและน้ำนิ่งกริบเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครับ ระหว่างทาง ช่วงที่เราเดินทางไปนี่ก็เป็นช่วงลงมานะ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าร้านอาหารเนี่ย แล้วก็ทางเราก็จะเดินเลาะกำแพงของโรงแรมไปนะครับ ทางก็จะค่อนข้างชันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันครับ ว่าทางมันเป็นยังไง โอเคครับผม อันนี้พอถึงหน้าชายหาดเลยใช่ไหมครับผม พอเราเดินลงมาหน้าชายหาดแล้วครับ ก็ให้เดินเดินเลาะหินไปครับ ก็เดินเลาะแนวหินนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะไปขึ้นตรงเอ่อตีนเขา พอขึ้นไปตีนเขาเราก็จะเดินเลาะเขาไปครับ ก็เดินเหมือนกับเราเดินตรงกลางเขา แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ช่วงนี้หญ้าน่าจะเป็นสีทอง เพราะว่าแดดมันแรงนะครับ
Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixers 'cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the night, holding on for life, feeling the high, chasing the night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 , holding on for life, feeling the high, chasing the night, holding on for life.
Feeding the high, chasing the night, chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่แหลมพรหมเทพ เอ้ย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่แหลมกระทิง จริงๆมันสามารถขึ้นไปได้ข้างบนนั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ
Just to
แต่เดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะเดินไป
Day to day, you wanna stay out. You're chasing the night, holding on.
แหลมกระทิงครับ ก็ใช้เวลามาประมาณ สามสิบ นาทีก็ไม่ได้เยอะเยอะมาก แล้วก็อยากให้แนะนำว่าให้พาขวดน้ำมาด้วยหนึ่งขวด แต่ว่าก็ต้องพากลับไปด้วยนะครับ ก็จริงๆที่นี่ก็ช่วงนี้กำลังสวยเลยครับผมก็หาดหาดหาด โอเคครับผม ก็หญ้ากำลังเป็นสีทองเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าแดดจัดแล้วก็พระอาทิตย์ตกดี เวลามาช่วงเย็นนี่ก็จะเห็นหญ้าเป็นสีทองอะนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมาช่วงไหน แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจตรงที่ว่าหลังจากนี้เราก็จะไปต่อกันที่ KataBeach เพื่อที่จะไปพายซับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำค่อนข้างที่จะนิ่งมากแล้วก็น้ำสวย ก็พอดีเราจองเอาไว้แล้วที่เอ่อ Surf Begin at Phuket นะครับ ก็นี่เป็นขากลับแล้วนะครับ ที่เราจะกลับไป ก็จริงๆก็ใช้เวลาไม่เยอะแหละครับผม เดี๋ยวไปดูครับผม เดินไปเรื่อยๆ
But I'm around you, I don't even got a brain, homie. It's such a shame. Usually I'm cold frozen, but I surrender to your game, boy. Love it ain't gonna change now.
Something's weighing heavy. Created too much pressure, this ain't healthy. We were all good, love was plenty.
Now look at the cards love has dealt me.
I love the way I move differently, homie. When I'm around you, I don't even got a brain, homie.
ถึงแล้วครับผมก็จากแหลมกระทิง
Usually I'm cold frozen,
มาลง หาดกระทิง
but I surrender
ทางขึ้นหรือว่าทางลงนั่นเองก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีครับ
ain't gonna change now.
ถ้ารถติดมากก็ถึงแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปต่อ โอเค ไปครับผม